และแล้วก็มาถึงคิวของเกม Home Sweet Home เกมฝีมือคนไทยที่ได้สร้างความน่ากลัว ความหลอนขนหัวลุก ด้วยการนำเสนอผีไทย และบรรยากาศแบบไทยๆ ไม่ว่าจะเป็นผีนางรำ ผีเปรต ผีกระสือ หรือว่าผีไทยอื่นๆอีกมากมาย ที่ทางผู้พัฒนาอย่าง Yggdrasil Group ตั้งใจทำมันออกมา พร้อมกับสอดแทรกเรื่องราวของชายหนุ่มที่ต้องตามหาภรรยาของเขาที่ได้หายตัวไปอย่างปริศนา จนได้ไปค้นพบกับเรื่องราวที่ไม่คาดคิด และถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้ว ก็เชิญไปรับชมได้เลยครับ วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม Episode ที่ 1 เรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นที่ติม ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาในสถานที่ที่เขาไม่รู้จัก ติมได้ยินเสียงของเจน แฟนสาวเรียกชื่อของเขา เขาจึงเริ่มออกเดินตามหาเธอ ติมสังเกตเห็นว่าที่นี่มันน่าจะเป็นหอพักสำหรับนักศึกษา เขายังได้เจอกับหนังสือพิมพ์ รายงานข่าวการหายตัวไปของนักศึกษาสาวคนหนึ่ง และไม่นานเขาก็ได้เจอกับวิญญาณนักศึกษาสาว ยืนหันหลังอยู่ แต่พอติมพยายามจะเรียกเธอ เธอก็หันมาด้วยสภาพหน้าตาที่น่ากลัว แถมในมือเธอยังมีมีดคัตเตอร์อยู่ด้วย เธอพยายามจะไล่ล่าติมทำให้เขาต้องรีบวิ่งหนีออกมา ติมได้หนีการตามล่าของวิญญาณนักศึกษา จนเขาโผล่กลับมาที่บ้านของตัวเอง เสียงฝากข้อความจากดิว เพื่อนสนิทของเขาได้ดังขึ้นมา และจากการสำรวจในบ้านจะมีโน้ตบางส่วนทำให้เราได้รู้ว่าเจนแฟนสาวของติมได้หายตัวไป และหลังจากนี้ติมจะพยายามตามหาเจน ซึ่งติมก็จะได้ไปปรากฏตัวในหลากหลายสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นหอพักนักศึกษา บ้านร้าง สถานีตำรวจ และบ้านของเขาเอง ซึ่งเรื่องราวบางส่วนเนี่ยจะถูกเล่าผ่านโน้ตภายในเกม โดยเรื่องราวจากโน้ตจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ปี 2555 ติมทำงานอย่างหนักเพื่อซื้อบ้านหลังนี้ และบ้านหลังนี้มันก็เปรียบเสมือนของขวัญของการครบรอบการแต่งงาน 1 ปี ระหว่างติมและเจนพอดี และในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน หน้าที่การงานของติมก็เริ่มดีขึ้น เขาได้รับการเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าช่างเทคนิค ซึ่งพอเจนได้ยินแบบนั้น มันก็ทำให้เธอมีกำลังใจที่อยากจะพัฒนาตัวเอง และพัฒนางานเขียนนิยายของเธอด้วย แต่หลังจากนั้นติมก็เริ่มทุ่มเทกับงานมากขึ้น และดูจะมีเวลาให้เจนน้อยลง แต่ติมก็ยังพยายามถ่ายรูปตัวเองกับดิวเพื่อนของเขา และส่งมันมาให้เจน เพื่อให้เจนเนี่ยหายคิดถึง ซึ่งหลังจากนั้นมาติมก็เริ่มกลับบ้านดึก และมีเวลาให้เจนน้อยลงมากกว่าเดิม ตรงจุดนี้นี่เองที่ทำให้เจนรู้สึกว่าติมเนี่ยห่างเหินกับเธอมากขึ้น เธอเริ่มคิดมากไปถึงขั้นว่าติมคงจะเบื่อเธอแล้วแน่ๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่เจนอยู่บ้านคนเดียว เธอได้ยินเสียงมาจากชั้นล่าง เธอเลยคิดว่าอาจจะเป็นเสียงของติมที่กลับมาบ้าน แต่ว่าพอลงมาดูก็ไม่พบใครเลย หลังจากนั้นเจนก็จะได้เริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขยับของสิ่งของในบ้าน ได้ยินเสียงพระสวด เจนรู้สึกเหมือนว่ามีใครอยู่ในบ้านกับเธอ และมีสายตาจ้องมองเธอ ทั้งๆที่เธอเนี่ยมั่นใจว่าเธออยู่บ้านคนเดียว และก็ยังมีเสียงแปลกๆจากห้องใต้บันได ซึ่งต่อมาเจนก็เริ่มฝันว่าตัวเองเนี่ยตื่นขึ้นมาในบ้านไม้เก่าๆ เจนยังเขียนไดอารี่ไว้อีกว่าทุกครั้งที่เธอหลับเธอก็มักจะโผล่ไปสถานที่แปลกๆที่เธอเองเนี่ยก็ไม่รู้จักหลายวันผ่านไปเจนเริ่มทนไม่ไหวกับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เธอเลยได้ชวนติมไปทำบุญด้วยกันเผื่อว่ามันจะดีขึ้นมาแต่แน่นอนว่าติมเนี่ยก็ยังคงยุ่งอยู่กับงานและไม่มีเวลาว่างให้เจนเลยสถานการณ์มันเริ่มย่ำแย่มากขึ้นเจนที่ไม่อาจจะรอต่อไปได้ประกอบกับเธอได้ยินเรื่องของพระอาจารย์ท่านหนึ่งมาจากเพื่อนของเธอนั่นทำให้เจนตัดสินใจเดินทางไปหาพระอาจารย์ที่วัดป่าในจังหวัดราชบุรีเพียงตัวคนเดียวแต่พระอาจารย์ก็ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือเจนและแนะนำให้เจนเนี่ยไปหาเณรรูปหนึ่งซึ่งเณรรูปนั้นก็ได้มอบกล่องไม้เก่าๆมาให้กับเจนและบอกเอาไว้ว่าให้ใช้สิ่งนี้เพื่อป้องกันตัวเพียงเท่านั้นซึ่งในกล่องจะมีมีดลงอาคมอยู่เล่มหนึ่งและเจนก็ได้เอากล่องมีดนั้นเก็บซ่อนไว้หลังตู้เพราะว่ากลัวติมจะรู้เข้าและคิดว่าเธองมงายสุดท้ายเจนได้ตัดสินใจที่จะจัดการจบเรื่องนี้ด้วยตัวเองซึ่งไดอารี่สุดท้ายนี้ก็น่าจะเป็นวันที่เจนได้หายตัวไปไดอารี่ทั้งหมดทำให้เราได้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เริ่มแย่ลงเรื่อยๆระหว่างติมกับเจนซึ่งในรูปถ่ายคู่กันของติมกับเจนด้านหลังจะมีปากกาสีแดงขีดฆ่าคำที่เขียนว่ารักและมั่นคงตลอดไปซึ่งหลังจากนั้นมาก็จะเป็นช่วงเวลาที่ติมได้รู้แล้วว่าเจนได้หายตัวไปติมได้ไปแจ้งความและพยายามตามหาเจนแต่ว่าก็ไร้ซึ่งวี่แววของเจนทำให้ติมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปมากเขาเริ่มไม่ทำงานทำการและติดแอลกอฮอล์อย่างหนักจนสภาพของบ้านได้เปลี่ยนไปอย่างที่เราได้เห็นว่ามีสภาพที่เละเทะและมีขวดแอลกอฮอล์วางกระจายตามส่วนต่างๆของบ้านและหลังจากนั้นติมจะได้หลุดไปอยู่ในสถานที่แปลกๆและเจอผีทั้งสองตัวที่มีเรื่องราวบางอย่างที่น่าจะเชื่อมโยงกันเริ่มจากผีเปรตนายพิชัยโดยเรื่องราวของนายพิชัยจะเริ่มจากข่าวนางจินดามานะไพบูลย์ที่ได้ถูกปล้นทรัพย์และทำร้ายร่างกายหมดสติอยู่ในบ้านพักของตัวเองตำรวจได้นำตัวส่งโรงพยาบาลและจากการสืบสวนผู้ที่ลงมือทำร้ายนางจินดามี4คนด้วยกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายพิชัยลูกชายของนางจินดาในข่าวต่อมาตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรได้ทำการไล่ล่าแก๊งซิ่งซึ่งมีแก๊งซิ่งบางส่วนพยายามหลบหนีจนเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งของแก๊งได้พุ่งเข้าชนกับรถบรรทุกที่ขนเหล็กเส้นทำให้เหล็กเส้นเสียบทะลุลูกตาออกมาทางท้ายทอยเสียชีวิตคาที่มีการสืบทราบภายหลังว่าคนเสียชีวิตก็คือนายพิชัยหรือมีชื่อเล่นว่าเต้นอกจากนี้นายพิชัยยังมีคดีอื่นๆอย่างการลักขโมยมอเตอร์ไซค์อีกด้วยซึ่งจากการทำร้ายพ่อแม่ของนายพิชัยก็ได้ส่งผลให้เขาเนี่ยได้กลายมาเป็นเปรตติมจะได้เจอกับเปรตนายพิชัยตามมาหลอกหลอนเขาไม่ว่าจะเป็นที่บ้านไม้เก่าๆหรือที่สถานีตำรวจจนสุดท้ายติมก็สามารถเซ่นของกินเพื่อทำให้เปรตนายพิชัยเนี่ยสงบลงได้ หลังจากจบเรื่องผีเปรตนายพิชัย ติมก็จะได้มาเจอกับผีนักศึกษาเบล ที่ติมได้เจอเธอเมื่อตอนต้นเกม โดยเรื่องราวของเบลเริ่มจากการที่เธอหลงรักเชน ซึ่งตอนนั้นเชนมีแฟนอยู่แล้ว เธอมีชื่อว่าเชอรี่ ทางด้านเบลจึงได้ไปหาอาจารย์ชัย ขอให้เขาช่วยทำคุณไสยฝังรูปฝังรอย ใส่เชน เพื่อให้เขาหันมาหลงรักเธอ โดยเมื่อทำพิธีกรรมเสร็จ เชนก็หลงรักเบล เชอรี่ที่เห็นว่าเชนเปลี่ยนไปมาก เธอจึงบอกทั้งพ่อแม่ของเชนถึงอาการของเขา ทำให้พ่อแม่ได้ส่งใบลาไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาของเชน เพื่อขอพักการเรียน และเอาเชนไปรักษาอาการให้หายดีก่อน แน่นอนว่าเบลพอได้รู้เรื่อง ก็โกรธแค้นเชอรี่มาก จึงคิดจะทำคุณไสยเสกตะปูเข้าท้องเชอรี่ แต่เชอรี่ก็เหมือนจะรู้ตัว เธอได้ไปขอให้เณรรูปหนึ่งแก้คุณไสยให้ และตามหลักการของการเล่นของ เมื่อมีการแก้ของได้ คุณไสยนั้นมันก็จะย้อนกลับไปหาผู้ใช้ ซึ่งก็คือเบล เป็นที่มาของข่าวในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ที่มีการพาดหัวข่าวเรื่องนักศึกษาสาวหายตัวไปอย่างลึกลับ พบครั้งสุดท้าย เธอมีอาการปวดท้องอย่างหนัก จึงขอลากลับบ้านกระทันหัน ทางด้านเชนที่ยังโดนคุณไสยฝังรูปฝังรอยอยู่ พอเบลได้หายตัวไปเนี่ย ก็เกิดอาการอยู่ไม่สุข ทรมานเพราะแรงรักที่มาจากอาคมมนต์ดำ สุดท้ายเขาก็จบชีวิตตัวเอง ในเวลาต่อมาได้มีการพยายามตามหาเบาะแส การหายตัวไปของเบล ทำให้ทางตำรวจได้เจอกับอุปกรณ์การทำคุณไสยภายในห้องของเบล แต่กลับไม่พบเจอเบลเลย แต่หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็ได้พบศพของเบล นอนจมกองเลือดอยู่ภายในห้องอเนกประสงค์ภายในมหาวิทยาลัย ใกล้ๆกับศพยังมีเศษตะปูตกอยู่ที่พื้นด้วย นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของผีนักศึกษาเบล ซึ่งทั้งข่าวของเบลและพิชัยต่างมีจุดหนึ่งที่เหมือนกัน คือวันที่เกิดเหตุการณ์มันมักจะตรงหรือว่าใกล้เคียงกับวันที่เกิดสุริยุปราคาพอดี ทางด้านติมที่ตอนนี้เขาได้เห็นเจนวิ่งหนีเขาไป เขาจึงรีบตามเธอไป แต่ก็ต้องพบกับผีเบลที่ได้ออกมาไล่ล่า แต่สุดท้ายผีเบลที่ได้เจอศพของเจนที่ผูกคอเสียชีวิต ซึ่งมันทำให้เธอเศร้ากับการที่ไม่สมหวังในความรัก รวมถึงการตายของเชนด้วย เธอจึงนั่งคุกเข่าลง มองดูร่างของเชน และร้องไห้อยู่ตรงนั้น เปิดโอกาสให้ติมสามารถหนีออกมาได้ หลังจากติมผ่านผีทั้งสองตัวมาได้ ติมก็พยายามตามหาเบาะแสของเจนภายในบ้าน ซึ่งเบาะแสสุดท้ายที่เขาได้เจอ มันคือมีดลงอาคมที่เจนซ่อนไว้ในกล่องหลังตู้ แต่เมื่อติมเปิดกล่องดู มันกลับไม่มีมีดอยู่ในนั้นแล้ว สุดท้ายภาพได้แสดงให้เราเห็นว่าเจนได้เดินทางมายังบ้านไม้เก่าๆ พร้อมกับพกมีดมาด้วย เธอตั้งใจจะจบเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยตัวเอง แต่กลายเป็นว่าเจนกลับถูกผีนางรำเข้าเล่นงาน ทำให้ไม่ทราบชะตากรรมของเธอ แล้วเกมใน episode ที่ 1 ก็ได้จบลง
อย่ามายุ่งกับฉัน ออกไปห่างๆเลยนะ ถ้าเข้าไปอีกก้าวเดียว ฉัน
เนื้อเรื่องใน episode ที่ 2 จะเริ่มขึ้นที่ติมได้ฝันเห็นเจนในตอนที่เขาไม่อยู่บ้าน เจนได้รับสายจากดิวเพื่อนของติมที่เขาเนี่ยโทรมาถามหาติม แล้วติมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในห้องนอน ซึ่งเรื่องราวจะต่อจากในเกม episode แรกที่เจนนั้นก็ยังคงหายตัวไป และมีดลงอาคมก็ไม่อยู่แล้ว ติมได้เห็นทีวีรายงานข่าวว่ากำลังจะมีสุริยุปราคาเกิดขึ้น และทันใดนั้นดิวก็ได้โทรเข้ามาหาติมพอดี เพราะเขาเห็นว่าติมเนี่ยหายไปนาน เขาจึงเป็นห่วง หลังจากนั้นติมจะได้พบไดอารี่ของเจน ที่มีบางส่วนเขียนถึงป่าที่มืดมิดและน่ากลัว และบ้านไม้ที่เต็มไปด้วยหุ่น หลังจากอ่านจบติมก็เกิดอาการปวดหัวขึ้นมาอย่างรุนแรง รู้ตัวอีกทีติมก็มาอยู่ในป่าคล้ายกับที่เจนเขียนเอาไว้ในไดอารี่ แม้จะงงกับการที่เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แต่ติมก็เดินสำรวจต่อไป จนเจอบ้านไม้หลังหนึ่ง ที่ติมก็ไม่รู้ว่านี่คือบ้านของใคร จนกระทั่งเขาได้เห็นอดีตของเด็กสาวสองคน คนหนึ่งมีชื่อว่าธิดา ส่วนอีกคนชื่อว่าราตรี เด็กทั้งสองกำลังซ้อมรำ โดยมียายปริกช่วยสอนเด็กทั้งสอง ติมเดินออกมาจากบ้านและสำรวจต่อไป แต่สักพักเขาก็จะหลงป่า จนต้องบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และหาทางออกมาได้ ติมเดินทางต่อไปทำให้เขาได้เจอกับวิญญาณสัมภเวสีตามทาง ที่มาคอยไล่ล่าเขา จนต้องวิ่งหนีจนมาถึงสะพานไม้เก่าๆ แต่ด้านหน้าของติมก็มีชายร่างสูงใหญ่มายืนขวางทางเอาไว้ แล้วสะพานก็ได้ถล่มลงมา ติมตื่นขึ้นมาในบ้านไม้อีกหลังหนึ่ง ซึ่งจากสภาพโดยรอบเหมือนที่นี่จะเป็นสถานที่ที่ผีนางรำเคยอาศัยอยู่ ซึ่งในบ้านนี้ก็มีหุ่นไม้อยู่จำนวนมาก คล้ายกับสิ่งที่เจนเขียนในไดอารี่ และหลังจากนั้นติมก็จะได้เจอกับผีนางรำและได้รู้เรื่องราวของเธอมากขึ้น โดยเรื่องราวของผีนางรำจะเล่าถึงเด็กสาวสองคน นั่นก็คือธิดาและราตรีที่ครอบครัวของพวกเธอไม่ได้มีฐานะดีมากนัก ผู้เป็นพ่อจึงอยากให้ลูกทั้งสองมีวิชาการรำติดตัวเพื่อจะเอาไปประกอบอาชีพได้เหมือนแม่ของพวกเธอ เริ่มแรกพ่อได้ให้ยายปริกมาคอยช่วยสอนรำก่อนที่ในเวลาต่อมาพ่อก็ได้ฝากฝังลูกทั้งสองเป็นศิษย์ของครูสมัย ซึ่งในเวลานั้นคณะรำของครูสมัยกำลังจะมีการคัดเลือกคนที่จะมาเป็นนางเอกในการรำแสดง ซึ่งราตรีที่เธอคิดว่าหน้าตาสะสวยของเธอนั้นจะต้องได้ตำแหน่งนี้มาแน่ๆ แต่กลายเป็นว่าครูสมัยได้ยกตำแหน่งให้กับเด็กสาวที่ชื่อบัวคลีขึ้นมาเป็นนางเอก ซึ่งนั่นมันสร้างความไม่พอใจให้กับเธอเป็นอย่างมาก ราตรีได้ไปบนกับศาลเจ้าที่ต้นไทรเพื่อขอให้เธอเนี่ยได้เป็นนางเอก และหลังจากนั้นไม่นานบัวคลีก็หนีตามผู้ชายไป ทำให้ตำแหน่งนางเอกกลับมาว่างอีกครั้งแต่กลายเป็นว่าครูสมัยตัดสินใจให้ธิดาที่อาจจะไม่สวยเท่ากับราตรีแต่เธอเป็นเด็กที่มีความพยายามและมีความตั้งใจเป็นอย่างมากราตรีจึงยิ่งโกรธมากขึ้นกว่าเดิมและคิดว่าเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเธอไม่ได้เธอก็จะหาวิธีแย่งตำแหน่งมาด้วยตัวเองราตรีได้ให้มิ่งเพื่อนชายคนสนิทไปขโมยกำไลทองมาจากครูสมัยแล้วป้ายความผิดให้กับธิดาและเมื่อครูสมัยรู้เรื่องเธอก็โกรธมากจนจับธิดาไปเค้นความจริงแต่ธิดาที่เธอเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่อาจจะตอบได้ว่าทองที่เหลือทั้งหมดนั้นอยู่ที่ไหนจนเป็นเหตุให้ครูสมัยตัดแขนของเธอทิ้งและธิดาก็น่าจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาแล้วตำแหน่งนางเอกก็ตกเป็นของราตรีในที่สุดราตรีที่คิดว่าทั้งหมดนี้คือการกระทำของตัวเธอเองไม่เกี่ยวกับการที่เธอบนเจ้าที่เอาไว้เธอจึงตัดสินใจไม่ไปแก้บนส่งผลให้เจ้าที่มาเอาชีวิตของเธอไปราตรีถูกผีเข้าสิงและเสียชีวิตไปโดยที่ร่างกายของเธอบิดงออย่างผิดธรรมชาติแล้วเธอก็ได้กลายมาเป็นวิญญาณนางรำนับตั้งแต่นั้นมาซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสุริยุปราคาส่วนบ้านหลังนี้ที่ติมอยู่มันก็คือบ้านของครูสมัยนั่นเองติมเดินทางต่อและได้เจอกับมีดลงอาคมที่เจนได้ทำตกไว้หลังจากนั้นติมจะหาทางปลดปล่อยวิญญาณของธิดาโดยวิญญาณของธิดาจะคอยชี้แนะเส้นทางที่จะไปยังที่ที่มีของต่างๆเช่นแขนที่ถูกตัดของเธอหรือว่ากำไลทองของครูสมัยที่มันได้หายไปหลังจากปลดปล่อยวิญญาณของธิดาได้ติมก็ต้องเข้าต่อสู้กับผีราตรี หลังจากพยายามสู้กับผีราตรีอยู่นานสุดท้ายติมก็สามารถเอาชนะมาได้แต่ติมเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บหนัก ติมพยายามเดินออกมาจากบ้านและได้เห็นผีราตรีที่กำลังลำแก้บนอยู่ที่ศาลก่อนที่ติมจะสลบไปเมื่อติมตื่นขึ้นมาเขาก็ได้มาอยู่ในอีกสถานที่หนึ่งและมีเณรรูปหนึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆซึ่งเณรจะเป็นคนเดียวกันกับที่เคยช่วยเจนและให้มีดกับเจนไว้เณรจะอธิบายถึงสถานการณ์ในตอนนี้ที่ที่ติมอยู่มันถูกเรียกว่านิวรณ์หรือว่าภพของคนตายที่ยังไปผุดไปเกิดไม่ได้ซึ่งเจนก็อยู่ในภพภูมินี้เช่นเดียวกันแต่เณรก็บอกว่าสำหรับเจนมันอาจจะสายเกินไปที่จะช่วยเหลือได้แล้วแต่สำหรับติมนั้นเขายังมีโอกาสและติมควรรีบหนีไปจากที่นี่ซะแต่ติมเนี่ยก็ไม่ฟังเพราะว่าเขาเนี่ยไม่อาจจะทิ้งเจนไปได้เขาตัดสินใจจะตามหาและช่วยเจนให้ได้ติมได้ออกเดินทางแต่ว่าเดินทางไปได้ไม่นานติมก็จะได้เจอกับหมอผีคนหนึ่งที่เขาเนี่ยเข้ามาโวยวายที่ติมขัดขวางแผนการของเขา จากนั้นหมอผีคนนี้ก็ได้สั่งให้วิญญาณเพชฌฆาตจัดการกับติมจนติมถึงกับเสียนิ้วมือของเขาไปส่วนมีดลงอาคมก็พังไปเป็นที่เรียบร้อย
อะไรวะ เมื่อกี้ทำไม ดื้อด้านชิบหายจัดการซะเฮ้ย
ติมได้วิ่งหนีจนสามารถกลับมาหาเนนได้ในที่สุดและรอบนี้เนนก็ได้เปิดเผยความจริงทั้งหมดโดยหมอผีที่ติมเจอเขามีชื่อว่าหมอผีชัยและเขาก็คือคนที่ช่วยเบลในการทำคุณไสยใส่เชนเนนยังบอกอีกด้วยว่าหมอผีชัยคือผู้ใช้เดรัจฉานวิชาที่เนนรู้เรื่องนี้นั่นก็เพราะว่าพ่อของเนนรู้จักกับหมอผีชัยเนนได้สันนิษฐานว่าการที่เจนและติมเข้ามาอยู่ในภพภูมินี้ก็น่าจะเป็นฝีมือของหมอผีชัยเขาน่าจะต้องการอะไรบางอย่างจากติมและเจนและเนื่องจากติมไม่ฟังที่เนนเตือนและจะไปช่วยเจนให้ได้เนนเลยยอมที่จะช่วยเหลือโดยเริ่มจากการตีมีดเล่มใหม่ขึ้นมาให้ติมโดยติมต้องไปหาของมา3อย่างนั่นก็คือ 1. ตะปูตอกฝาโลง 2. สันมีดพระหักและ 3. ยอดเจดีย์เก่าที่มีส่วนผสมของนวโลหะแต่ในระหว่างที่ติมตามหาของทั้ง3ติมก็ได้เจอกับโน้ต1ใบที่เป็นเรื่องราวของการเอาตะปูตอกฝาโลงไปตอกหัวเตียงเพื่อสร้างความร้าวฉานให้กับคู่รักว่ากันว่าคู่รักคู่ไหนที่มานอนบนเตียงนี้ก็ต้องมีเรื่องทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นที่อาจจะฆ่ากันเสียชีวิตได้เลยซึ่งเตียงนั้นมันก็ยังคงถูกขายต่อๆกันไปมีความเป็นไปได้ว่าติมอาจจะไปซื้อเตียงอันนี้ต่อมาจากคนอื่นอีกทีหรือไม่ก็ได้มีใครบางคนใช้วิธีแบบเดียวกันนี้เพื่อให้ติมและเจนต้องมีเรื่องทะเลาะกันหลังจากนั้นติมก็จะหาของครบทั้ง3อย่างและได้เอาของทั้ง3มาหลอมรวมกันเป็นก้อนนวโลหะและให้เนนตีมีดขึ้นมาและเมื่อติมสัมผัสกับมีดพลังของมันก็ได้ไหลเข้าสู่แขนของติมเนนจะเตือนว่าพลังจากมีดนั้นมันยังไม่สมบูรณ์และแนะนำให้ใช้เพียงเพื่อป้องกันตัวเท่านั้นห้ามใช้ทำร้ายผู้อื่นโดยเด็ดขาดไม่งั้นติมจะถูกพลังของมีดครอบงำติมเริ่มออกเดินทางต่อไปเขาได้เห็นเจนวิ่งหนีเขาไปเขาจึงรีบวิ่งตามแต่กลายเป็นว่าเขาติดกับของหมอผีชัยและถูกจับตัวไปติมได้ฟื้นขึ้นมาในถ้ำที่น่าจะเป็นที่อยู่ของหมอผีชัยแต่ติมก็สามารถหนีออกจากคุกที่เขาถูกขังอยู่ได้และเมื่อหมอผีชัยรู้ว่าติมหนีไปเขาก็ได้ให้วิญญาณเพชฌฆาตรีบออกตามหาเพราะว่าหมอผีชัยต้องการใช้ติมในการทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างและก็ต้องใช้ในช่วงที่มีสุริยุปราคานี้ด้วย
อะไรวะ พาอย่างนั้นไปแป๊บเดียวมันดันหนีไปได้ เวรแล้วไง ใกล้ได้เวลาฆ่าเต็มทีแล้ว ถ้าพิธีล่มขึ้นมาท่านไม่เอาเราไว้แน่ รีบไป หามันให้เจอ ไม่งั้นกูตาย
ในระหว่างที่ติมตามหาเจน เขาก็จะได้พบเบาะแสที่ช่วยให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดมากขึ้น โดยหมอผีชัยได้ค้นพบตำราวิชาเอกนิรันดร์การ เป็นวิชาทรงพลังที่จะทำให้อยู่เหนือวัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิด และอยู่เหนือเหล่าภูตผีปีศาจ ซึ่งวิชานี้จะต้องมีการเปิดประตูนรก และรับวิญญาณสัมภเวสีจำนวนมากเข้ามาในร่างกาย ซึ่งการเปิดประตูนรกจำเป็นต้องใช้วิญญาณบาปทั้ง 5 และต้องทำพิธีในตอนที่เกิดสุริยุปราคาด้วยทำให้เรื่องทั้งหมดที่ผ่านมา มันก็คือแผนการของหมอผีชัย ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตของเบล ที่เธอได้ใช้คุณไสยเพื่อที่จะฆ่าเชอรี่ แต่การใช้คุณไสยของเธอ ก็ทำให้เชนต้องมาตายไปด้วย การพูดปดหรือว่าการพูดโกหกของผีราตรีที่โกหกสร้างเรื่องราว และโยนความผิดให้กับธิดา การลักขโมยของผีเปรตพิชัย ที่ได้มีการขโมยมอเตอร์ไซค์ การดื่มสุราและของมึนเมา ที่ก็น่าจะเป็นติมที่ได้ติดเหล้าเบียร์หลังจากที่เจนได้หายตัวไป และสุดท้ายก็คือการผิดลูกผิดเมีย ที่ติมยังไม่รู้ว่าคือวิญญาณตนไหน แต่ติมก็คาดเดาจากการที่เจน และเขาถูกหมอผีชัยดึงมาที่พบคนตายแบบนี้ บาปสุดท้ายก็น่าจะเป็นเจน หลังจากรู้เรื่องราว ติมก็ได้เจอร่างจริงของหมอผีชัย ติมจึงไม่รอช้า ใช้มีดของเขาแทงไปที่หมอผีชัย โดยไม่สนถึงข้อห้ามที่เณรเคยบอก จนพลังของมีดมันได้เปลี่ยนไป
มึง สิ้นฤทธิ์ไปเถอะมึง
หลังจากจัดการกับหมอผีชัยได้ ติมก็ได้เจอกับเจน และวิญญาณตนอื่นๆ ที่ถูกเตรียมมาไว้สำหรับทำพิธี ไม่ว่าจะเป็นเบล ราตรี และพิชัย ติมจะขอโทษเจนที่เขาไม่ได้ดูแลเธอให้ดี จนเกิดเป็นเรื่องราวทั้งหมดนี้ แต่ทันใดนั้นเอง หมอผีชัยที่ยังไม่ตาย เขาก็ได้รวมร่างกับวิญญาณเพชฌฆาต และใช้ดาบแทงเจน จนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ไม่ต้องกลัวนะ ผมมาช่วยแล้ว ผมเคยสัญญาไว้แล้วไง ผมไม่มีทางทิ้งเจนไปไหนหรอก
บ้ามากเลย เจนขอโทษ เจนทำผิดกับเต็มมาก เจนขอโทษจริงๆ เจนขอโทษ
โธ่เจน หยุดร้องไห้ได้แล้ว ผมต่างหากที่ต้องขอโทษเจนนะ ผมต่างหากที่เป็นคนผิด ก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ใส่ใจเจนเลย ผมผิดเองที่ไม่เคยเชื่อ ตอนที่เจนพยายามจะบอก ผมขอโทษจริงๆนะ
ติม ติม ขอโทษจริงๆติมเจนผิดไปแล้ว
ไม่ต้องขอโทษแล้วนะเจน ไม่เป็นไรแล้ว ทุกอย่างจะโอเค หยุดร้องไห้ได้แล้วนะ
ขอบคุณนะ เจน
เจน เจน
ติมจึงต้องเข้าต่อสู้กับหมอผีชัยเป็นครั้งสุดท้าย และเมื่อติมเอาชนะหมอผีชัยได้ ติมก็ได้มาหาเจน ที่ตอนนี้เธอกำลังจะเสียชีวิต ติมได้บอกลาเจนเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะหนีออกมา โดยมีเนนเนี่ยเข้ามาช่วยเอาไว้ ติมตื่นขึ้นมาในบ้านของตัวเอง และมั่นใจแล้วว่าเจนคือบาปสุดท้าย เพราะว่าเจนแอบคบกับดิวเพื่อนสนิทของเขาเอง ทั้งสองนั้นแอบคบกันในช่วงที่ติมทำงานหนัก และไม่ค่อยได้กลับบ้าน แต่ตอนนี้เจนก็ได้จากเขาไปแล้ว สิ่งที่เธอเหลือทิ้งไว้ ก็มีเพียงข้อความขอโทษบนกระดาษ แล้วสักพักดิวจะโทรเข้ามาพอดี ดิวได้บอกว่าเขาจะมาหาติมที่บ้าน ซึ่งติมก็ตอบกลับไปว่าเขากำลังรอเพื่อนรักอยู่พอดี พร้อมกับพลังของมีดที่มันเปลี่ยนไปแล้ว
มึงโทรมาก็ดีละ
เออดิ กูพยายามติดต่อมึงแทบแย่อะก็ยังดีนะเว้ยที่รับโทรศัพท์ แล้วมึงได้ข่าวเจนบ้างหรือเปล่าวะ งั้นเดี๋ยวไปหานะ
อืม ดี ก็มาดิ กูก็อยากเจอมึง
เพราะว่าติมได้โดนพลังมนต์ดำของมีดครอบงำเขาไปเป็นที่เรียบร้อย เดากันได้ไม่ยากว่าติมคิดจะทำอะไรกับดิวเพื่อนรักของเขา แล้วเกมก็ได้จบลง นั่นคือเรื่องราวของทั้งสอง episode ของติมและเจน รวมถึงวิญญาณทั้งหมดที่ติมได้เจอ เป็นไปได้ว่าวิญญาณทั้งหมดอาจจะต้องติดอยู่ในภพของตน และชดใช้กรรมของตัวเองกันต่อไป ส่วนการที่เนนสามารถเข้ามาอยู่ในภพนี้ได้ยังไงนั้น ก็เป็นไปได้ว่าตัวเนนเองนั้นก็น่าจะพอมีวิชาอยู่บ้าง จากการที่ได้เรียนรู้มาจากพ่อของเขา และถ้าสังเกตเนนยังสามารถทำมีดอาคมให้ติมได้อีกด้วย แต่เกมก็ได้ทิ้งปริศนาเรื่องพ่อของเนนเอาไว้ เช่นประเด็นที่ว่าพ่อของเนนรู้จักกับหมอผีชัย แต่เราก็ไม่รู้เลยว่าเป็นการรู้จักกันแบบไหน เช่นเพื่อนสนิท คนรู้จักกันเฉยๆ หรือว่ารู้จักในแบบที่เป็นศัตรูกัน เราก็ไม่อาจทราบได้ และยังมีเรื่องราวของดิว ที่นอกจากการที่เขาแอบคบหากับเจน ดิวยังมีเรื่องราวอะไรมากกว่านั้นหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะรู้จักกับหมอผีชัย และมีส่วนช่วยที่ทำให้ติมและเจนต้องแตกแยกจากกัน อาจจะด้วยตัวของเขาเอง หรือไม่ก็อาจจะใช้ศาสตร์ หรือมนต์ดำอะไรบางอย่าง เพราะถ้าเราสังเกตจุดเริ่มต้นของเรื่องราว มันเริ่มมาจากที่เจน เริ่มเห็นสิ่งแปลกๆภายในบ้าน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเพียงการคาดเดาของผมเท่านั้นนะครับ เรื่องราวจริงๆจะเป็นยังไงต่อไปนั้น เราก็อาจจะต้องรอทางผู้พัฒนาเกม มาสานต่อเรื่องราวในภาคต่อไปกันครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่ได้สนับสนุนและร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม Home Sweet Home ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ